ต้อนรับปีใหม่ทิ้งท้ายปีใหม่นะเอ๊ะยังไงจะ ต้อนรับปีใหม่ก็ถือว่าได้นะเพราะว่าตั้งแต่อย่างที่บอกค่ะ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีโปรแบบในช่วงไลฟ์เราเลยหยุดไปพักผ่อนกันชั่วคราวนะแต่ว่าวันนี้กลับมาคือกลับมาอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนพร้อมกับส่วนลดพิเศษถ้า นะคะพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วใครพร้อมเรานี่แหละพร้อมนะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูโปรกันดีกว่าจ้า มาเลยค่ะลูกค้าคะวันนี้นะคะวาโก้ในไลฟ์มิวบอกเลยว่าเรามีส่วนลดพิเศษให้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะกับสินค้าขายดีขายดีใส่ปุ๊บสวยปั๊บใส่ปุ๊บเป๊ะปั๊บนะคะจากวาโก้อะไรค่ะมาก็แบบใส่ปุ๊บสวยปั๊บใส่ปุ๊บเป๊ะปั๊บจริงๆนะคะจากวาโก้นั่นเองค่ะซึ่งเรามีส่วนลดตั้งแต่สินค้าคอลเลกชันใหม่จนถึงสินค้าที่วันนี้แอบไปดูหลังบ้านมาเติมสต็อกให้แล้วแต่ว่าเติมไม่เยอะโดยที่นะคะจากเดิมเนี่ยอย่างพันสองเก้าสิบหนึ่งแถมหนึ่งอะไรก็ว่าไปแต่วันนี้มีโปรไม้เด็ดจากตัวละ พันสองร้อยเก้าสิบ เหลือสามตัว พันห้าร้อยเก้าสิบ ตกตัวละแค่ห้าร้อยสามสิบบาท โอ้คุณพระลูกค้าขาถ้าเกิดอยากได้โปรพิเศษขนาดนี้นะคะอยู่กับมิวอย่าไปไหนนะวันนี้ไลฟ์เราเราเริ่มกันหกโมงตรงค่ะอยู่ด้วยกันยาวๆจนถึงสามทุ่มนั่นเองอย่าไปไหนนะเพราะว่าโปรอย่างที่มิวบอกว่าสามตัว พันห้าร้อยเก้าสิบ คิดดูเสื้อชั้นในวาโก้ ลดราคามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยากได้ต้องติดตามกันค่ะและนอกจากส่วนลดแล้วนะคะวันนี้เห็นด้านข้างฝั่งนี้ไหมคะเพราะว่าอะไรเพราะว่านอกจากส่วนลดแล้วค่ะวันนี้หลังหักส่วนลดแล้วนะยกตัวอย่างเช่นถ้าลูกค้าบอกว่าซื้อวาโก้ที่มิวจัดโปรให้ปกติตัวละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ วันนี้ซื้อโปรหนึ่งแถมหนึ่งไปสองตัวได้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าซื้อครบตามยอดที่กำหนดด้านซ้ายมือคือเท่าไหร่บ้างเริ่ม สองพันห้าร้อย ค่ะซื้อครบ สองพันห้าร้อย นะคะวันนี้วาโก้ลดเพิ่มเติมให้ไปอีกเลยสองร้อยบาทอันนี้ step แรกก่อนแต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่าโอ้โห ปีเก่าไปปีใหม่มาแล้วก็ถ้าจะเข้าถึงเทศกาลตรุษจีน เสื้อผ้าต้องใหม่ อะไรอะไรก็ต้องใหม่ของเก่าที่มันไม่ดีทิ้งไปเราหาใหม่ดีกว่าเนี่ยเพราะฉะนั้น เสื้อผ้าก็คือแบบเสื้อในใหม่กางเกงในใหม่อย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอปีเก่าใช่ไหมใส่ปุ๊บมันรู้สึกว่าแบบ มันไม่สบายอกมันไม่สบายใจมันต้องเปลี่ยนนะให้ใส่ปุ๊บสบายอกสบายใจนั่นเองนะคะกางเกงชั้นในเหมือนกันใส่ปุ๊บมันรัดติ้วเกินไปหรือใส่ปุ๊บโอ้โหหลวมอะมันจะหลุดตลอดเวลาเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ช็อปกับวาโก้นะคะครบ สองพันห้าร้อย บาทลดเพิ่มให้ถึงสองร้อยบาทค่ะช็อปครบ สี่พัน นะคะลดเพิ่มให้สี่ร้อยบาทช็อปครบ เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะลดเพิ่มไปถึงเก้าร้อยแล้วก็ช็อปครบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทลดเพิ่มไปเลย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ อันนี้ก็คือส่วนลดที่มีเพิ่มเติมให้แต่ยังไม่พอนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลังจากหักส่วนลดเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เรายังมีของพรีเมียมจากวาโก้มามอบให้ลูกค้าด้วย โอ้โห เปิดปีมาปุ๊บลดแลกแจกแถมกันแบบจุกๆเลยนะคะ วันนี้ถ้าถามว่าต้องซื้อวาโก้เยอะขนาดไหนคะ ถึงจะได้รับของที่ระลึกหรือว่าได้รับของแถม ง่ายๆเลยค่ะลูกค้าค่ะ วันนี้เริ่มต้นเพียงแค่ห้าร้อยบาท ฟังไม่ผิด หูไม่เพี้ยน คุณแม่ห้าร้อยบาทเสื้อในก็ได้กางเกงในก็ได้อะไรก็ได้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เราจะให้เป็นน้ำยาซักชุดชั้นในค่ะ บี ดับเบิลยู นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นะคะขนาดเป็นแบบซอง เป็นทดลองใช้ ให้ลูกค้าไปทดลองซักเสื้อชั้นในกางเกงชั้นในก่อน แล้วรับประกันว่ามันจะหอมฟุ้งแบบหอมฟุ้งติดจริงๆ วันก่อนเพิ่งดูเภสัชกรสาวท่านหนึ่ง เขาพูดถึงว่าลูกค้าคะมิวเข้าใจเพราะมิวเป็นคนหนึ่งที่ใส่กางเกงในวาโก้อะนานมาก ตัวหนึ่งเป็นปีเป็นสองปี แต่ว่าทีเนี้ยเวลามิวไปดูเภสัชกรท่านเนี้ยเขาแบบว่าเป็นทั้งเภสัชกรเป็นทั้ง influ เนอะที่แบบอยู่ในแบบดังเลยในโซเชียลอะแล้วก็เขาก็บอกว่าเสื้อผ้าจริงๆแล้วอะเราต้องคอยเปลี่ยนใหม่บ่อยๆ รวมถึงเสื้อในกางเกงใน ถ้าเกิดใครที่ลองสังเกตว่าผ้าเช็ดตัวซักแล้วหอมฟุ้งเลย แต่พอใช้แค่สามวันสี่วันเพราะมันมันมีกลิ่น บางคนเป็นหนูเป็นไหมอ่ะพี่ไม่เป็น แต่ถ้าหนูเป็นต้องทิ้งเลยนะ เพราะเขาบอกว่าคือแบคทีเรียมันไปทำเอ่อเขาเรียกมีปฏิกิริยาเป็นไปสร้างเป็นไบโอฟิล์มไว้ที่ตัวผ้าเช็ดตัวเสื้อกางเกงในก็เหมือนกัน คือต่อให้เราซักใช่ปะมันจะสะอาดแค่แป๊บเดียว แต่ไบโอฟิล์มอ่ะมันก็จะกลับมาทำงาน มันจะทำให้ผ้าเหม็น แล้วมันจะก่อให้เกิดการสะสมของแบคทีเรียเพิ่มเติม พี่ก็เลยบอกอ๋อถึงว่าตัวพี่โชคดีไม่เป็น แต่ผ้าเช็ดตัวน้องอ่ะเป็น พี่ก็สังเกตว่าทำไมผ้าเช็ดตัวเราเราใช้แยกผืนแต่ว่าเราซักเราซักรวมกัน แต่ว่าของพี่มันจะหอมนาน แต่ของน้องอ่ะแป๊บเดียวเนี่ยมันจะมีกลิ่นและกลิ่นแบบกลิ่นเหงื่อ พี่ก็งงว่าน้องพี่เป็นคนสะอาดนะ อาบน้ำเช้าเย็นซึ่งแตกต่างจากพี่มาก แต่ทำไมสังเกตว่าทำไมแบบผ้าเช็ดตัวเขามีกลิ่น อ๋อ มันเป็นไบโอฟิล์ม แล้วเขาก็เลยบอกว่าเราจะต้องมีการเปลี่ยนเสื้อในกางเกงในทุกๆหกเดือน เหมือนกัน พี่บอกอ๋อ นี่คือเป็นหลักวิทยาศาสตร์ เป็นทางแบบข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ทำไมถึงต้องเปลี่ยนทุกๆสามถึงหกเดือน เอาอย่างนี้กันสามเดือนมันสั้นไป สักหกเดือนขึ้นไป เพราะว่ามันจะมีไบโอฟิล์มค่ะไปเกาะที่กางเกงชั้นใน ทำให้เรารู้สึกว่าไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนั่นเอง อันนี้เป็นข้อมูลเลยนะ แต่มิวเข้าใจ ซื้อวาโก้หกเดือนมันน้อยเกินไปเนาะ ซื้อวาโก้ทีหนึ่ง หกเดือนสียังไม่ซีดหกเดือนเนี่ยผ้ายังดียางยังดีทุกอย่างยังดีกริบนะคะสวัสดีคนดูนะคะ เจ็ดพัน คนนะโอ้ยวันนี้คนดูเยอะจังเลยอะดีใจมาแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันก่อนใครที่บอกว่าวันนี้โปรพิเศษมากอย่าเพิ่งไปมาแล้วอยู่ด้วยกันยาวๆเป็นโปรเปิดรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะกับ WACOAL Live Around เป็นไลฟ์แรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยเพราะฉะนั้นค่ะเราจะก้าวหน้าแล้วก็ก้าวเดินไปด้วยกันจ้ะแม่ นี่ เกือบหกไปแล้วล่ะนะแต่เก้าแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเราไม่หกนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของแถมกันต่อนะคะ เมื่อกี้มีบอกว่า ห้าร้อย ขึ้นไปเนี่ยเราก็แจกแล้วเป็นตัวน้ำยาทำความสะอาดชุดชั้นใน บี ดับเบิลยู ใช่ไหมคะ ทีนี้ยังมีกระเป๋ากระจุงกระจิ๋งนะคะ ในมือมิ้วอีกสองข้างเลยค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ช็อปครบ สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไปค่ะ หลังจากหักส่วนลดแล้วนะคะ เราจะมีกระเป๋าน่ารักน่ารักใบนี้ให้เป็นกระเป๋า Love You Body จริงๆกระเป๋าใบนี้มันน่ารักมากนะ แล้วก็เป็นกระเป๋าลดโลกร้อนด้วยอะอย่างช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมคะ หลายๆคนเนี่ยเดินทางไปต่างจังหวัด มิวก็เหมือนกัน เป็นคนหนึ่งที่เดินทางไปต่างจังหวัดเหมือนกัน กระเป๋าใบนี้สามารถพับได้ แล้วก็สามารถใส่พวกอุปกรณ์อาบน้ำได้นะคะ เผื่อว่าแบบบางคนอย่างน้องอย่างพี่สาวแล้วก็แบบลูกพี่ลูกน้องเนี่ยเขาไปทำอะไรกันเขาชอบไปแคมปิ้ง อุทยานแห่งชาติแม่ปืมอุ้ยเขาถ่ายรูปมา สวยแบบหมอกเมิกอยู่ใกล้บ้านพี่ที่พะเยา แต่พี่ไม่ได้ไปเพราะพี่มีน้องหมาสองตัวก็เลยเข้าอุทยานแห่งชาติไม่ได้ จะบอกว่าหูบรรยากาศดีหนาวตื่นมาแบบเปิดมาปุ๊บม่านหมอกเลย ตัวนี้ดีมากเพราะว่าเอาไว้ใส่พวกเสื้อในใส่แล้ว หรือจะใส่เป็นอุปกรณ์อาบน้ำต่างๆก็ได้นะคะ เห็นไหมว่าสามารถพกพาสะดวกสบายก็คือสามารถพับให้น้องเขามีขนาดเล็กจุ๋งจิ๋งได้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดกางออกมาปุ๊บนี่ดีดออกมาเลย ก็จะเป็นกระเป๋าที่เป็นผ้าล่มนะคะ สีชมพูมาพร้อมกับหูเชือกรูดแบบนี้สองเส้นค่ะ ซ้ายขวาแบบคุณภาพมากบอกเลยว่าของแถมของแจกไม่ไก่กาอาราเล่นะจ๊ะ ซื้อครบ สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไป รับไปเลยค่ะกับกระเป๋า Love You Body สีชมพูค่ะ สวัสดีคนดู ห้าร้อย คนนะคะ มาแล้วกดไลค์กดหัวใจรัวๆ เป็นกำลังใจให้หน่อย วันนี้เป็นไลฟ์แรกนะคะ ทั้งทีมงานก็ทำงานกันวันแรก ตั้งแต่ปีใหม่มาที่กลับมาจากต่างจังหวัดนี่ก็ไลฟ์แรกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนแล้วก็ลูกค้ารวมถึงคนดูทุกคนนะคะที่บอกว่าเข้ามาแล้วเนี่ยหกร้อยกว่าคนกดไลค์กันก่อนเดี๋ยวมิวแจกโปรให้นะคะ แต่ตอนนี้ขอแนะนำของที่ระลึกกันก่อนค่ะอ่ะ ไปต่ออุ้ยผิดฝั่ง ถ้าเกิดช็อปครบวันนี้ค่ะ สามพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ เราก็จะมีเป็นกระเป๋าแบบนี้เมื่อกี้ สองพันห้าร้อย นะถึง สามพันห้าร้อย สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า น้องจะเป็นกระเป๋าแบบอเนกประสงค์ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดบอกว่าอุ๊ย ช็อปเยอะอ่ะจะตรุษจีนแล้วเสื้อในฉันต้องแดงแดงอ่างอังนะคะ จะได้แบบเซ็งลีห่อนี่เซ็งลีห่อว่าค้าขายดีนะคะ อยากจะเปลี่ยนยกเซตเลยเสื้อในกางเกงในมิวแนะนำว่าช็อปยิ่งเยอะยิ่งส่วนลดเยอะค่ะช็อปครบ สามพันห้าร้อย บาทขึ้นไปเราจะมีกระเป๋า Fluffy Bag แบบนี้ให้หนึ่งใบ น้องจะเป็นกระเป๋าที่นุ่มนิ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีหูกระเป๋าที่จะมีตัวบุข้างในค่ะนุ่มๆแบบนี้เลย แล้วนี่มี magnet ด้วยนะคะ ด้านในสามารถใส่ของได้เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาไปช้อปปงช้อปปิ้งหรือจะใส่อุปกรณ์อาบน้ำเครื่องสำอางนะคะ หรือว่าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ อย่างที่บอกว่าคุณภาพของแถมมี magnet แบบเนี้ยป้าค่ายนี่เลย ช็อปครบ สามพันห้าร้อย บาทขึ้นไปก็รับใบนี้ไปเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดช็อปครบ สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็จนถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จะได้ชิ้นนี้นะคะ เราไปดูค่ะของแถมสุดท้ายกันค่ะ นั่นก็คือช็อปครบ ห้าพัน บาทขึ้นไป วันนี้เรามีเป็น gift set ถือว่ามอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้ลูกค้าแล้วกันนะ เพราะว่าใช้คำว่า gift set เนื่องจากว่าในหนึ่งเซตค่ะจะมีของสองชิ้นเลย ในหนึ่งเซตจะมีทั้งผ้าพันคอเนี่ยประสงค์ แล้วก็ในหนึ่งเซตนะคะจะมีตัวโบด้วย คุณลูกค้าที่ราคาเจ็ดร้อยคนที่ตอนนี้อยู่กับมิวอยากได้รุ่นไหน พิมพ์มาเลยได้ไหมคะว่าอยากได้เสื้อชั้นใน อยากได้กางเกงชั้นใน อยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวมิวจะได้ช่วยแนะนำเป็นพิเศษให้ เพราะว่าพูดตรงๆนะ เป็นวันแรกของการไลฟ์ด้านหลังสินค้าตัวโชว์ของเราเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยครบถ้วนเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวสินค้าใหม่ๆกำลังจะมา แต่ว่าไม่ใช่ว่านี่คือเก่า ไม่ใช่ว่าตกรุ่นนะ ตัวเนี้ยเราคัดสรรและแบบเลือกเฟ้นเลยว่าอยากจะให้ลูกค้าต้องมี วันนี้ก็เลยนำเฉพาะกลุ่มสินค้า must have มาโชว์ตรงนี้ก่อน แต่ถ้าเกิดลูกค้าที่บอกว่า อุ๊ย อยากได้มากกว่านี้จังเลยค่ะ อยากได้ดันทรง เก็บกระชับเต้าทรง มีโครงไม่มีโครง ตะขอหน้า ฟองน้ำหนา ฟองน้ำบางนะคะ บอกมิวได้นะ พิมพ์พิมพ์พิมพ์เข้ามานะคะ เรามีน้องมิวเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องมีใคร มิวเนี่ยอ่าน เพราะว่าหน้าจอจะขึ้นนะคะ คอมเมนต์นะคะ สวัสดี เมื่อกี้ดูมีคนกดหัวใจให้ด้วยขอบคุณค่ะ ไปไหนแล้วล่ะ อยู่ด้วยกันก่อนนะคะ ย้ำว่าช้อปปิ้งวันนี้ครบ ห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ เรามีผ้าพันคอให้ ผ้าพันคอเนี่ยจะมีสองสีค่ะลูกค้าจะเป็นผ้า premium silk เหมือนกันค่ะ แต่ว่าแตกต่างกันเรื่องของสีนะคะ จะมีสีฟ้าแล้วก็จะมีสีชมพูค่ะ ลายเดียวกันเป๊ะเลย ต่างกันแค่สี ขออนุญาตแถมแบบนี้ค่ะ ขออนุญาตแถมแบบคละสีให้ ลูกค้าก็เหมือนกับเปิดกล่องจุ่มแล้วกันเนอะ เปิดมาอาจจะเป็นน้องผ้าผืนนี้ที่เป็นสีฟ้า หรือเปิดมาอาจจะเป็นน้องผ้าผืนนี้ที่เป็นสีชมพูนั่นเองค่ะ น่ารักทั้งสองสีนะคะ สามารถเอาไปเป็นผ้าผูกเอวก็ได้ เอาแบบทำเป็นผ้าพันคอก็ได้ เนี่ย ใครบอกเป็นคนส่งคนโสดหนาวแล้วทำยังไง เอ้าเราก็เอามาเป็นผ้าห่มก็ได้วิคนกินข้าวเหนียวสำลักอ่ะ <laughs> ทีมงานบอกว่าพี่มิ้วเจอกันหน่อยปะคืนนี้นะคะ ได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะในหนึ่งเซตย้ำว่าให้สองชิ้นนะคะ ก็คือหนึ่งจะเป็นผ้าเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ แล้วก็สองค่ะจะเป็นน้องโบแบบนี้นะคะ โบค่ะ หนูชื่อโบ อ่านี่ค่ะ ตัวโบแบบนี้ลูกค้าสามารถเอาไปทำผูกผมก็ได้ ผูกข้อมือก็ได้ หรืออ่ะเดี๋ยวมิวจะเอามาทำ adapt ให้ดูว่าอย่างมิวเองอ่ะมิวจะเป็นคนที่ชอบเอาโบอ่ะมาผูกตามเสื้อผ้านะคะ ผูกทุกไลฟ์เลย เพราะว่าเป็นคนที่มีอะไรให้ผูกตลอดเลย งงตัวเองเหมือนกันอ่ะยกตัวอย่างเช่นนี้จ้ะ แล้วพอผูกเสร็จปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ พอจบไลฟ์หาไม่เจอลืม แล้วเอ๊ะหายไปไหนนะ หายไปไหนนะอ๋ออยู่ตรงนี้นะคะ นี่ เพราะว่าเอามาผูกเหม่งไม่ได้แล้วสำหรับตัวมิวเพราะว่าตอนนี้มันเหม่งไปแล้ว ตอนนี้ก็เลยอยากเอามาผูกเป็นตัวโบทำเป็นโบทำแบบ decorate นะคะ ขออนุญาตนะ ขออนุญาต decorate นะคะ กระโปรงตัวเองนิดนึง มันจะได้แบบมีอะไรแบบให้กุ๊กกิ๊กแบบให้หวานชื่นใจนิดนึงนี้เลย หวานแป๊บนึงนะผูกปกติมิวผูกโบสวยนะ แต่ขอเวลาแป๊บนึง เออเสียงเออ
ไปกินปีใหม่กันเหรอ
ไม่ใช่เหมือนหาเสียง <laughs> เออ
อ๋อหาเสียงเออว่ะใช่เพราะช่วงนี้มัน
นี่หกโมงกว่าเขายังไม่เลิกหาเสียงกันอีกเหรอ
ทุกเวลา
ทุกเวลา all time เลยเหรอ
ถูก
พี่มิวอยู่ต่างจังหวัดนะดีดีไม่ค่อยเจอ หรือว่าต่างจังหวัดเขาไม่เลือกกันเหรอ หรือก็เลือก
เลือกนะพี่เลือกนายกเด้อ
อ๋อเหรอ อ๋อโอเคนี่ค่ะ ไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะคะเป็นเก๋ๆแบบให้มันเป็นกิมมิกนี่แหละตั้งใจให้ไม่เท่ากันเอาเปล่าจะผูกได้แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะในหนึ่งเซตเมื่อกี้ที่มิวให้ดูจะมีผ้าหนึ่งผืนที่เป็นผ้าจะมาผูกเอวก็ได้ทำแบบผ้าผูกผมผ้าห่มก็ได้นะคะหรือผ้าคลุมไหล่ก็ได้ค่ะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งชิ้นที่เป็นโบน่ารักน่ารัก so cute แบบนี้นะคะเอาล่ะเรามา ตอนนี้พร้อมช็อปหรือยังอ่ะยังช็อปไม่ได้สิเพราะว่านอกจากนะคะวันนี้อย่างที่บอกว่าช็อปครบ สองพันห้าร้อย สี่พัน เจ็ดพัน นะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทลดให้แบบ สองร้อย สี่ร้อย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะตามที่มิวบอกไปตอนแรกแล้ว step ที่สองนะคะก็คือการช็อปแล้วได้ของพรีเมียมอ่ะเนี่ยห้าร้อย สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย แล้วก็ ห้าพัน และทุกออเดอร์วันนี้ค่ะเมื่อช็อปกับวาโก้ลูกค้าขาวาโก้ส่งให้ฟรีค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีขั้นต่ำยกตัวอย่างเช่นบางท่านบอกว่าคุณมิวสมมุติว่าซื้อกางเกงในสักสามตัวเนี่ยก็ราคาวันนี้น่าราคาโปรน่ารักน่ารักประมาณ ห้าร้อย หกร้อย บาทได้อะไรบ้างถ้าเกิดสมมติว่าซื้อราคาน่ารักน่ารักนะซื้อกางเกงชั้นในสักสามตัวนะคะก็จะประมาณห้าร้อยกว่าบาทค่ะลูกค้าแล้วก็นะคะได้รับเป็นน้ำยาซักชั้นในหนึ่งถุงนะคะเป็นแบบหนึ่งซองฟรีเลยแล้วเราก็ยังจะส่งฟรีไม่มีค่าบริการคือไม่มีขั้นต่ำอะลูกค้าช็อปเท่าไหร่ก็ได้ช่องทางการช็อปทำยังไงคะอยู่ตรงนี้เลยค่ะอยู่ด้านล่างนะคะลูกค้าสามารถจะแคปหน้าจอก่อนก็ได้หรือถ้าเกิดมีโทรศัพท์หลายเครื่องนะคะก็หยิบขึ้นมาสแกน คิว อาร์ code ค่ะและลิงก์เนี่ยลูกค้าไม่ต้องตกใจนะเอ๊ะเอ๊ะทำยังไงนะคะลิงก์เนี่ยจะส่งไปที่หน้าเว็บไซต์ของ WACOAL Thailand นะคะลูกค้าสามารถเข้าไปกดในนั้นได้เลยบางท่านถามว่าอุ้ยทำไมถึงต้องแบบเข้าลิงก์เข้าไปเพราะว่าอยากให้ลูกค้าแวะค่ะไม่อย่างนั้นในไลฟ์เนี้ยลูกค้าอาจจะเห็นแค่สินค้าบางรุ่นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเข้าไปในเว็บไซต์ลูกค้าจะเจอแบบอาณาจักรวาโก้เป็น multiverse เลยสินค้าจะเยอะมากเสื้อในจะเป็นร้อยรุ่นเผื่อจะได้รุ่นอื่นๆเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าถ้าจะให้มิวแนะนำวาโก้ที่มีทุกรุ่นเนี่ยสามชั่วโมงอ่ะลูกค้ายังไม่จบเลยนะคือต้องเอาโอ้โหคิดดูว่าเวลาไปห้างสรรพสินค้าของเราเยอะขนาดไหนห้องนี้คือไม่สามารถที่จะแบบวางของได้หมดไม่หมดเลยจ้ะนี่ขนาดราวเดียวเนี่ยยังเต็มขนาดนี้แล้วอะถ้าเกิดสมมุติว่าเยอะกว่านี้คิดดูหูต้องแบบมีแอดมินประมาณสิบกว่าคนคอยส่งวนอะเหมือนพอสอจีนอะที่แบบเขาขายว่า ทำเหมือนในแพ็คกล่องที่แบบว่าชิ้นนี้ค่ะนะคะแสดงวาโก้ค่ะดันทรงค่ะมีโครงนะคะฟองน้ำสิบมิลค่ะไปค่ะต้องแบบต้องใช้ระบบนั้นเลยนะเพราะว่าของเราเยอะมากๆนะคะถึงบอกว่าคุณลูกค้าที่รักคะตอนนี้คนดูนะคะสี่ร้อยคนอยากได้รุ่นไหนบอกมิวได้เลยนะคะเดี๋ยวมิวจะได้ช่วยแนะนำให้เป็นพิเศษค่ะเอาล่ะยังไม่ไปไหนนะที่ยังไม่ขายของกันนะคือแนะนำแต่โปรไปแล้วนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าวาโก้เรายังมีสิทธิพิเศษค่ะนำมามอบให้กับลูกค้าที่วาโก้รักทุกคนด้วยสิทธิพิเศษมีอะไรบ้างนะคะคือเมื่อลูกค้าช็อปวาโก้วาโก้รอเลย เอาเป็นตะกร้อเลย ลูกค้าช็อปวาโก้ค่ะ ครบทุกทุกหนึ่งร้อย บาทนะคะ เราจะมีคะแนนให้นั่นเองค่ะ หนึ่งร้อย บาทสามารถสะสมได้ หนึ่ง คะแนนนะคะ แล้วก็ point ต่างๆ หรือว่าคะแนนในการช้อปปิ้งจากวาโก้ค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะนำไปแลกของพรีเมียมได้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ใครเป็นสายช้อปปิ้ง พี่มิวไปเทสโก้โลตัสมาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม จะบอกว่าขายดีมาก ห้างช่วงปลายปีคือเหมือนซอมบี้อ่ะ ยิ่งแบบโซนอาหารสดโอ้โห คนลูกค้าเยอะมาก เข้าไปซื้ออาหารมาปรุงทานกันใน